ว่าสองนาทีครึ่งเนาะก็มาแกะมันเลยแต่แกะตะการนี่ก่อนเพราะว่าไปมันแหงะแกะตะการเอาน,านสำหรับเนื้อละเมนกรอบนอกนุ่มไหนแซ่บแน่นอนเนื้อของมันเหนียวเหนียวนุ่ม สบายดีสำหรับมื้อนี้สิพา,าเฮ็ดขนมโคกสูตรแซ่บๆเลยหอมหวานมันครบรสเลยเนาะสำหรับไส้ก็มี3ามแนวมีไส้มันกั้าไส้สาลีและไส้บอกอักเออสำหรับขนมและเมนกรอบนอกนุ่มในรับประกันความแซ่บๆแน่นอนฟังเสียงความกรอบแซ่บเนื้อเหนียวๆนุ่มๆเลยไปลงมือเฮ็ดกันเลยเนาะ สำหรับเครื่องมันกระชี้ไส้กระที่บักเพาอยู่ป่องหนึ่งน้ำตาลน,นี่ไส้ยูถ้วยน้ำหวานเกลือเครื่องบวกกาแฟสำหรับแป้งไส้แป้งข้าวเจ้าอย่างเดี่ยวเลยไส้ยูถ้วยกระเทินแล้วก็มีข้าวเจ้าหุงสุกยูถ้วยกระเทินแป้งกับข้าวปริมาณเท่ากันเลยแล้วก็ที่มีน้ำปูนใสไส้อยู่เครื่องถ้วยตะแกงวิธีให้น้ำปูนใสก็คือเอาปูนที่พุท่าวนเคี่ยวมากกันละ เอาม่อกลอยๆแช่น้ำไว้คืนนึ่งตื่นมาแล้วก็มาลี่เอาแต่น้ำใสๆอยู่ทางเทิงมันกะชีได้น้ำปุ่นใสแบบซิแล้วกะเชี่ยวเข้าเครื่องปั่นเลยลก็ชีมีข้าวแล้วก็แป้งชิผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันแล้วก็ปั้นบาดเดียวเลยน้ำตาลเกลือ แล้วกะกะทิน้ำปูนใส่และกระสิป้นเลย แล้วก็ทิมาไส้ผักบัวแห้งลงไปประมาณเครื่องกำ่ำหรือว่าไส้ผักบัวสดก็ได้แล้วก็มาคนให้มันเข้ากันแล้วก็ทิปะแป้งไว้ประมาณสัวโมงนึงให้แป้งมันเน่ยแล้วจึงค่อยทิไปเห็ดให้แป้งมันเน่ยดีเวลาเห็ดแป้งมันจะค่อยนุ่มเหนียว สำหรับแนวหอยหน้าขนมโคกกะทิไซยูสามแนวมื้อนี้ซีไซบุกือไซบุกือเอเชียเลือกเอาน่วยที่ว่าแก่แกมันจังมันมันจังแซบแล้วก็ใส่มันด่างกำใส่ย,ยูซีหัวซาลีสำหรับสองตัวนี้ซีปอกแล้วก็ซอยน,ยน,ยนย้อยๆแล้วก็ซีไปนึ่งซอยให้มันได้ตอนซัมเน้แล้วกลับไปนึ่งนึ่งประมาณสามนาทีใช้เวลานึ่งอยู่สามนาทีสุกแล้ว ก็มาค้างบ่ขึ้นใส่ไฟปานกลางแล้วก็มาจุบน้ํามันจักน้อยเพื่อว่าบ่ให้มันติดก้นหม้อเวลาเฮาเฮ็ดแป้งนี่ก็คนซะก่อนเพื่อว่าให้แป้งที่ว่ามันนอนก้นให้มันขึ้นมาอาจจะมาทอกเลยทอกกระทอกบ่เต็มปานใดเพื่อว่าเฮายังสิมาใส่หน้าของมันอยู่ซิมาเติมหน้ามันดิอประมาณน ประมาณนี้แล้วก็ซิมาตื้มหน้ามันเลยนี่แม่นบอกอึนี่มันสรีมันมันด่างกำ แล้วกกสิปิดฝามันไว้เลยประมาณสองนาทีหลังจากปอกไว้สองนาทีครึ่งเนาะก็มาแกะมันเลยแต่แกะตะการนี่ก่อนเพราะว่าไฟมันแหงห่แกะตะการกได้สองนาทีครึ่ง

ก็จะได้ประมาณนี้ขนมครกขนมคร้อนๆเลยคู่ละห้าบาทเสิร์ฟถึงที่นี่เลยจ้ะ